ช่วง Scoop SME สนับสนุนโดย บริษัทปราบขยะรีไซเคิลจำกัด
คุณผู้ชมครับ เห็นกองขยะที่ดูไร้ค่ากองกันมหาศาลขนาดนี้ไหมครับ แต่เอ๊ะคุณผู้ชม เห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า ใครกันที่ช่างกล้านั่งอยู่ในรถคันเก่าๆ เราแอบเข้าไปดูกันซะหน่อยดีกว่า โอ้โห คุณผู้ชมครับ เจ้าของเหมืองทองนี่เอง ที่นำขยะเหล่านี้มาเปลี่ยนให้ขยะกลายเป็นทอง แต่ทำไมเขาถึงมานั่งในรถคันเก่าๆอยู่ตรงนี้ล่ะครับ เราลองเข้าไปคุยกับคุณหมอกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม เห็นผมมานั่งอย่างนี้รู้สึกงงๆไหมครับว่ามานั่งทำอะไร นี่ผมมานั่งบิ้วอารมณ์ฮะนึกถึงสมัยหนุ่มๆเนี่ยว่าตั้งแต่เก็บขยะชิ้นแรกขึ้นมาจนถึงวันนี้เป็นไงบ้างนี่รถเก๋งคันแรกของผมนะฮะซื้อมาสองหมื่นแพงแพงเนี่ยโดนเขาต้มหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าตั้งแต่จากดินเป็นดาว จากส่วนลึกที่สุดของสังคมจนมาถึงวันนี้เนี่ยเขามีวิธีทำยังไง ไปดูกันเลยฮะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของขยะ ที่โกดังของผมนะฮะ อันนี้เรารวบรวมขยะมีหน้าที่เก็บขยะ นี่แหละคนส่วนลึกที่สุดของสังคมก็ทำกัน <laughs> เก็บขยะ เก็บขยะขายไม่มีอาชีพอื่นจะทำแล้วอะไรเงี้ย กว่าจะมาวันนี้นะ วิธีการคัดแยกเนี่ยมันไม่ง่ายนะ รู้ไหมทำไมผมถึงเริ่มมาทำขยะ เพราะว่าอยากรวยไงคำเดียวสั้นๆนะ เราอยากเป็น winner winner takes all ฝรั่งเขาบอกใช่ไหม winner คือผู้ชนะแชมเปี้ยนเขาทำงานกันยังไง แต่กว่าจะลองผิดลองถูกเนี่ยงานรีไซเคิลใครจะเริ่มต้นเนี่ยนะคิดจะเริ่มต้นเองเนี่ยนะเลิกไปได้เลยฮะปัจจุบันเราต้องใช้ทางลัด ทางลัดเขาทำกันยังไงฮะไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกแล้ว เดี๋ยวไปดูวิธีการอบรมรีไซเคิลจบไปปุ๊บทำได้เลย เดี๋ยวไปชมกันเลย
คุณผู้ชมครับ ในการประกอบธุรกิจมักจะต้องประสบปัญหาต่างๆ มากมาย แม้กระทั่งธุรกิจรีไซเคิลเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน ซึ่งวันนี้คุณธีรวงศ์หรือคุณหมอ ก็เปิดการอบรมเพื่อสอนและวิธีแก้ปัญหาต่างๆ ในการประกอบธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าเราสังเกตดูมันจะมีรอนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่เป็นรอนนี้นี่คือกระดาษรถถูก อันนี้คือแพงอันดับสองเขาจะรับซื้อเป็นกระดาษรวมซึ่งราคาถูกสุด อันนั้นอ่ะคือเขาเอาอำเราเขาทำอย่างนี้ทั่วประเทศฮะ ออกจากห้องนี้ไปไม่มีใครบอกเรื่องจริง อันนี้เราขายเป็นกระดาษน้ำตาล ถ้าเขาส่งเป็นกระดาษรวมให้มาส่งที่ผม เขาทำกันแล้วเขาก็ไปแยกเป็นกระดาษน้ำตาลขายเป็นเทคนิคเขาทำกันทั้งประเทศฮะลองลองไปเช็คดูได้เลย
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ฟังกันแบบนี้แล้วกับเทคนิคปราบขยะในสไตล์คุณธีรวงศ์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ เพียงคุณผู้ชมคิดแล้วมีเป้าหมายที่จะทำเรารับประกันได้เลยว่าประสบความสำเร็จเช่นคุณธีรวงศ์ได้อย่างแน่นอนครับ
ดูนะครับ ข้างหลังผมเป็นบรรยากาศของขยะ Academy ฮะ นี่คือ the next billionaire รวย คนรวยต่อไปในอนาคตนะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่วิธีบริหารจัดการต่างๆ อย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้ขยะแพงกว่าทองฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บริษัทปราบขยะรีไซเคิลจำกัด เปิดอบรมการดำเนินธุรกิจรีไซเคิลเพื่อสร้างรายได้ คุณผู้ชมท่านใดสนใจเข้าร่วมการอบรม ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด เก้า สาม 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 หก ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด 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 เก้า เจ็ด
เดี๋ยวก่อนครับ ยังไม่จบนะครับคุณผู้ชม เรายังมีอีกหนึ่งความรู้สึกของผู้เข้าอบรมกับคำว่า ขยะกันก่อนเลยครับ
ก็รู้สึกว่าเหมือนขยะเป็นสิ่งที่คนเขาทิ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ มันเหมือนของที่แบบมันมันต้นทุนมันต่ำอะครับ คือไม่ต้องทำอะไรแบบถ้าอย่างเปิดร้านอาหารอะไรคือเราต้องทำจุดเด่นอะไรขึ้นมาแต่ถ้าขยะเราไม่จำไม่จำเป็นต้อง ไปปรุงแต่งอะไรขยะกับมันแค่แยกแล้วก็เอาไปขายเงี้ยมันง่ายดีครับ แล้วก็ผมผมคิดว่ามัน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 ไม่มีทางหมดนะครับ ผมคิดว่าตลอดชีวิตนะครับ เพราะว่ามันยังไงก็ไม่มีทางหมดครับพอเราใช้แล้วก็ทิ้งทุกวัน คนเก็บจริงๆก็มีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของ ในประเทศในโลกในจังหวัดอะไรเงี้ย ผมคิดว่าถ้าเราเปิดยังไงก็ ถึงมีคู่แข่งกันยังไงยังไงก็ไม่หมดอยู่ดีครับ เอ่อผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีครับ ก็ เหมือนช่วยช่วยให้โลกโลกเราสะอาดขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเอ่อมาร่วมกัน แยกขยะปกติคุณทิ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คุณทิ้งไปก็ไม่ได้เงินแต่ถ้าคุณเก็บคุณก็มีเงิน อาจจะมาใช้จ่ายลดค่าน้ำค่าไฟที่บ้านอาจจะเล็กๆน้อยๆก็แต่ก็ยังดีกว่าทิ้งให้มันรกโลกไปเปล่าๆ
ธุรกิจปราบขยะรีไซเคิลช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยคุณมีอาชีพ มีรายได้ สนใจร่วมธุรกิจติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด เก้า สาม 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 หก หรือ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด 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 เก้า เจ็ด หรือคลิกไปดูข้อมูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ปราบขยะ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับ